กินหมึกด้วยสิ โอ้ฉันดำแล้ว พาไปไหนคะพี่กิ่ง
ไปโบสถ์มหาอุดกันค่ะอุ้ยเถอะโบสถ์มหาอุดนี่เป็นโบสถ์ที่
ชอบมีคนแบบว่ามาจากที่ไกลๆแล้วก็ไปนั่งสมาธิกันนะ
ความเป็นมา ที่โบสถ์มหาอุดเนี่ยสมัยตอนแรกตั้งชื่อว่า วัด วัดวัดน้องสาว
วัดน้องสาว จุ๊บนายจุ๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้ K'kan Channel นะคะ การอยู่ที่ร้านปลาของการเองนะคะ ร้านป้าน้อยปลาปล่อยค่ะ อยู่ที่ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เราอยู่ที่วัดนางสาวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ การขายของเสร็จแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายๆนะการจะพาไปไหว้พระหลวงพ่อดำนะคะ แล้วก็หลวงพ่อป่าเลไลรวมถึงหลวงพ่อโบสถ์มหาอุดนะคะ เป็นโบสถ์ที่มีประตูเดียวแต่ไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ
ป้อนหน่อย กินคนเดียวได้ไงอะป้อนโอ้ฉันดำแล้ว
ก็ว่าได้ว่าแก่สวยนะว่าได้
อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ บอกแล้วเที่ยวฟรีไม่ต้องเสียตังค์แย่งน้องกินนะคะ อันนี้ร้านน้ำนะคะของตายศนะคะใครผ่านมาวัดนางสาวนะคะ ป้าแก้วนะคะคนขายน้ำนะคะใครผ่านมาวัดนางสาวนะคะอย่าลืมมาแวะอุดหนุนนะคะ ตายักษ์
ยี่ห้าบาท
เอาไปลง YouTube
ต้องเลยเมื่อวานเนี้ย
ใครผ่านไปผ่านมานะคะ
เอ็มลงเอ็มร้อย
วัดนางสาวนะคะมาซื้อได้เลยร้านนี้พ่อค้าใจดีมาก พ่อค้าพูดเพราะๆนะคะพ่อค้า
จ้า
จ้า
เก้าล้านด้วยเหรอ
นี่ก็พัฒนาแล้ว
อะไรเนี่ยตั้งนานแล้วก็ล้างกันจน
เล็กร้านมึงอะไม่มีก็จะปราบ เดี๋ยวพึ่งต่อย
จะได้รับทรัพย์แล้วไง เพิ่งต่อยใช่งวดหน้ารางวัลที่หนึ่งมาอยู่นี่
คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แบ่งก็ต้องแบ่งกันแล้ว
สงสัยจะสงสัยจะช็อก ป้าแก้วจะได้ใช้คนเดียว น้องสวยกว่าค่ะน้อง มากับน้องสาวนะคะ น้องกิ่ง นี่ค่ะ
ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า
นี่ค่ะน้องสาวคนสวยของเรานะคะวันนี้พาทัวร์ค่ะ การเดินเข้ามาการไม่มีตังค์นะคะเดินตามน้องมาเฉยๆ ใช่ไหมพี่กิ่ง เขาเรียกอะไรคะเที่ยวแบบชาวเกาะ
เที่ยวแบบเดินดูเฉย
เออ เกาะน้องกิน คนก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ อืม กล้องจะสั่นนิดหนึ่งนะ เพราะว่าการไม่ได้เอาเอ่อไม้กันสั่นมานะคะ ก็ตอนนี้พักเบรกนะคะ การขายของเดินมาซื้อของกินนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูได้นิดนึงเนาะ ของขายมากมายเลยค่ะ พี่กิ่งเดี๋ยวตอนเย็นเนาะ เราพาทุกคนไปดูไปให้อาหารปลาดีกว่าเนาะแล้วก็ไปไหว้พระกัน ตอนนี้ร้อนยังไม่ไปเนาะ ปลาหมึกร้านประจำนะคะ
ไปไหนอ่ะ
โดนทิ้งให้อยู่คนเดียว ไปค่ะ ขายของเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ วิหารหลวงพ่อดำ เดินเลย เมื่อกี้นะคะ เราสองคนก็ได้พาไปไหว้หลวงพ่อดำมานะคะ ซึ่งเป็น พระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยสำหรับวัดนางสาว เรียกได้ว่าเป็น พระที่เหมือนว่าคู่วัดนางสาวของเรามาเลยเนาะเดี๋ยวต่อไปจะพาไปไหว้หลวงพ่อป่าเลไลนะคะขอไปกัน มาตอนแรกก็จะมา เอาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ นี่นะคะก็จะมาไหว้หลวงพ่อป่าเลไลเนาะอันนี้ก็จะคนไม่ค่อยเยอะนะคะ เหมือน หลวงพ่อดำนะคะ ด้านหน้าเพราะว่าเขาจะอยู่ติดมาทางโซนไหนนิดนึง ไหว้พระเสร็จแล้วสองที่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหนคะพี่กิ่ง
ไปโบสถ์มหาอุดกันค่ะอุ้ยเถิกมากเลย
โบสถ์มหาอุดเนาะ
ใช่ โบสถ์มหาอุดนี่เป็นโบสถ์ที่ไม่มีหน้าต่างมีทางเข้าทางออกทางเดียวแต่ว่าข้างในเย็นมาก
ใช่เย็นมากเนาะชอบมีคนแบบว่ามาจากที่ไกลๆแล้วก็ไปนั่งสมาธิกันนะคะอืม
ก็ประวัติความเป็นมา ที่โบสถ์มหาอุดเนี่ยสมัยก่อนอ่ะมีสองพี่น้องอ่ะ ตอนนั้นมีสงครามมีทหารพม่าแล้วทีนี้เขาเจอโบสถ์หลังเนี้ยเก่าๆเขาก็เลยมาหลบภัยแล้วอธิษฐานว่าถ้าเขารอดไปได้เขาจะมาทำพัฒนาโบสถ์ให้ใหม่ หลังจากนั้นพอเขารอดมาได้ก็ สองพี่น้องคนนั้นก็ทำโบสถ์ขึ้นมา ใหม่แล้วก็
ตั้งชื่อว่า
ตอนแรกตอนแรกตั้งชื่อว่า วัด วัดวัดน้องสาว
วัดน้องสาวใช่
แล้วก็คนก็เรียกผิดเพี้ยนมาจนกลายเป็นคำว่าวัดนางสาว
วัดนางสาวนี่คือประวัติของที่นะคะเดี๋ยว
ประวัติคร่าวๆนะ
ใช่เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้คือ
ประวัติโบสถ์
ประวัตินะคะ
แล้วก็ที่เมื่อกี้ที่เล่าไปนั่นคือเป็นประวัติของ
ใช่อันนี้เขาบอกว่า
วัดนางสาว
อุโบสถหลังนี้มีชื่อว่าโบสถ์มหาอุดนะคะเนื่องจากเรียกตามลักษณะที่พิเศษกว่าโบสถ์ลักษณะอื่นมีทางเข้าทางออกทางเดียวไม่มีหน้าต่างนะคะ นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลางนะ ก็จะมีประติมากรรมข้างในมากมายเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เมื่อกี้เป็นที่มาของโบสถ์นะคะส่วนนี้เป็นประวัตินะ ก็แบบก็สร้างนานแล้วก็จะมีบางตัวอักษรก็จางๆไปบ้างนะคะ ซึ่งวัดก็จะร่มรื่นมากเลย นะคะประติมากรรมฝาผนังด้านข้างก็สวยมากๆเลยนะคะ จะเงียบนิดนึงนะคะมีคนมาไหว้ คือข้างในเนี้ยเย็นมากๆนะคะแล้วก็ ประติมากรรม จะมีประติมากรรมฝาผนังทั้งหมดเลยนะคะ รอบเลย นะคะแล้วก็มีองค์พระประธานนะคะ เมื่อกี้นะคะมีคนแอบหนีไปเขย่าเซียมซีมานะคะ อ้าวมีกระป๋องเราด้วยพี่กิ่ง กระป๋องที่ร้านเราเดี๋ยวเราถือไปด้วย มาพี่กิ่ง พี่กิ่งได้ อะไรมาคะ
เบอร์สิบแปด
เดี๋ยวขอดูสิคะ นะคะ ว่ายังไงมั่ง เบอร์สิบแปดว่าหน้าเหมือนลิง เอ้ย ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่
จบข่าวผมมาตื้อ
ใช่ไม่ใช่ อ่าหยอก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  ขี้น้อยใจอ่ะ เขาบอกว่า ใบที่สิบแปดติดกับหิน พยายามและอดทนค่ะ <laughs> โอเค นี่นะคะก็บรรยากาศวัดของเรานะคะ จะเป็นวัดที่ติดแม่น้ำท่าจีนเนาะ ตรงนู้นนะคะ เป็นบ้านเจ้าของโรงงานนะคะ อย่างระวังเลยนะคะ ร้อยกว่าล้าน
อ๋ออยู่ข้างข้างหน้าเลยค่ะ ข้างในเหรอ ใช่ใช่
โอเคค่ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปให้อาหารปลากันนะคะ เป็นอย่างสุดท้ายก็เรียกว่าเป็น signature ของที่วัดนางสาวเหมือนกันนะคะ นอกจากหลวงพ่อดำแล้วนะคะ แล้วก็โบสถ์มหาอุดนะคะ ก็ยังมีที่นี่ด้วย อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะคะ ไม่ใช่โรเบิร์ตสายควันนะคะ นี่โรเบนนะคะ เจ้าของอู่เบนซ์กาซิ่งนะคะ ติดต่อได้ งานถอดถนัดงานประกอบน็อตเหลือนะคะ อันนี้ติดต่อได้เลย <laughs> ว้าวเยอะแยะมากมายเลย ใช้เป็นขายหน่อยได้ไหมอยากให้เรากิน
ไม่ ไม่ขายหรอก อืมไม่ขายไหม
เพื่อนๆคนไหนว่างนะคะ ก็มาให้อาหารปลาได้เลยนะคะทำบุญเสร็จก็มาสังฆทานต่อค่ะ
เหลือกมาแล้วยิ้มหน่อยเว้ย เอ้ย พี่ว่าเพลงไก่ไม่ผม
ลูบหัวได้ด้วยนะคะปลาที่นี่
ทำไมมันไม่ตกใจอ่ะ
ไม่ตกใจแล้ว
อ่านี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ที่การได้พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่วัดนางสาวนะคะ ซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านกันเลยเนาะก็ช่วงเช้าได้ขายของไปนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อดำนะคะ หลวงพ่อป่าเลไล พามาไหว้โบสถ์มหาอุดนะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ไม่เหมือนอ่าโบสถ์ที่ไหนนะคะ เป็นโบสถ์ที่มีทางเข้าทางออกทางเดียวเนาะแล้วสุดท้ายเลยนะคะ ก็มาให้อาหารน้องปลานะคะ ตรงนี้เป็นปลาธรรมชาติที่เขามาอยู่นะคะ ก็ได้ขยายพันธุ์มากมายเลยนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจก็มาได้นะคะ วัดตั้งอยู่ที่ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ หรือพิมพ์ Google ว่าวัดนางสาวนะคะ เข้ามาในวัดจะเจอร้านป้าน้อยปลาปล่อย <laughs> โฆษณานิดนึงจะเจอร้านป้าน้อยปลาปล่อยนะคะยังไงก็มาทำบุญกันนะคะ แล้วก็มาไหว้พระด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ
กานต์นะคะก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบหรือถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ช่อง K'kan Channel นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กานต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะเข้าหัวโค้งมานะคะ หรือว่าถ้ามาจากในวัดนะคะร้านป้าน้อยปลาปล่อยจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ปลาราคาถูกค่ะปลาไม่เวียนไม่วนนะคะ ช่วยน้องๆมาจริง ๆนะคะ
เชิญจ้า มาหาใครดีคะ
เอาปลาอย่างละร้อยตัวค่ะ
เหลือแต่ปลาติ้นน่ะใช้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ ร้านป้าน้อยปลาปล่อยนะคะ อืม